ครับเอา อ่านเพิ่นเห็นที่แรกเพิ่นว่าเป็นเต่าตายครับ นี่ครับดอกนี้ครับ
ดอกนี้กิโลหนึ่ง
ดอกนี้กิโลหนึ่งพอดีครับนี่
ทั้งขาทั้งหยัง
นะครับ อ่ะกิโลหนึ่งพอดีเดี๋ยวขออย่างงุ้มมันกันนะ งุ้มงุ้มงุ้มจับบัตรได้ปะ งุ้มบ่งุ้มได้งุ้มบ่ยังงุ้มหางุ้มได้เลยเออนี่นี่นี่ครับนี่ เอองุ้มที่นี่เออนี่นี่โอ้นี่นี่ครับนี่ ดอกนี้กิโลหนึ่งครับนี่กิโลหนึ่งโลหนึ่งอีหลีครับเรื่องขามันนี่ ป้าเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ขอโทษนะครับผมก็เห็นนี่แหละ นะครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่อีหลีครับไม่ได้บอกเล่นครับนี่ ดอกใหญ่อีหลีครับผมบ่ได้ซูมกล้องเลยครับนี่บ่ได้ซูมกล้องครับบ่ได้ซูมกล้องครับดอกใหญ่อีหลีเอาสิบ่สิว่ามึง นี่ครับตั้งแต่ดอกน้อยนี่นะครับแต่ดอกน้อยนี่คือผมบ่วิดนี่ครับ มันใหญ่อีหลีนะครับใหญ่อีหลีป๊าดนี่ครับ อยู่นี่ยังตั้งกับตั้งสามโลเลยเนาะ เนาะ นี่นี่ครับมึงนี่ล่ะโอ้ ตายตายตาย ว่าครับ แม้แต่ผมเกิดมาจะเป็นเด็กหน่อยหรือกล้วยไปหาท่ามเสียวกับพ่อพ่อใหญ่ปานนี้ครับบอกซื่อๆนี่ มันใหญ่อีหลีครับนี่ อ้าว ปาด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 นี่ครับแต่ตะเห็ดขมกับพ่อแห้งแล้วครับนี่ ดอกนี่กิโลนะครับโลนึงอีหลีนี่ อ่า นะครับป้าแม่งครับนี่ไหมครับเบื้องไหนล่ะ อ่า นะครับปาดปาดอันดำนะครับอันนี้ว่าเป็นเห็ดผมเด้อครับ เออผมไม่ได้หาดอก เห็ดเพลินเห็ดเพลิน <laughs> นะครับเห็ดเพลินเห็ดเพลินเห็ดผู้ใดเพิ่นว่าเนาะครับเห็ดป่าที่เพิ่นไปพ่ออยู่ไสกระซ้ำเถอะ <laughs> นะครับดอกนี้ดีครับนี่ดี อันดอกนี้สองคือข้างหลังนี่ครับสองคือ <laughs> นี่ครับนี่เนาะ อันดอกนี้สองคือสองคือยังบ่บิดครับนี่ครับ ดอกนี้ภาษาเราจะว่ากิโลขีดก็คอยเนาะหมายความว่าโลหนึ่งครับเกือบที่ขีดหนึ่งครับดอกนี้ดีครับเอา ไปพี่ฟังน้องช่วงนี้เนาะเห็ดกำลังเกิดก็ระมัดระวังนะครับแต่พอเห็ดก็หันเห็ดบ้านเฮาก็จริงไงดอกครับเห็ด บ้านเฮานี่ก็สิมีเห็ดในถ้ำเดี๋ยวมีเห็ดเผือกเห็ดตับกล้วยแล้วก็เห็ดผึ้งเห็ดตับกล้วยเดียวกันเนาะเห็ดขมกับ พวกนี้บ่เกิดปัญหาดอกครับอยู่หม้องอื่นก็แต่อื่นเนาะครับฝากพี่ฝากน้องครับแต่อื่นเนาะอยู่นำ ป้ายางป้ายางต่างๆที่เพิ่นนะครับอ่าสีบานสียากันแล้วกันเนาะครับอยู่ไสก็ทำแต่ยานะครับเห็ดปวกลางคนก็ว่าเห็ดปวกเกิดอยู่นำหันน้ำนี้ เกิดอยู่น้ำป้ายางเกิดอยู่น้ำเมืองเพิ่นใส่สารเคมีครับเป็นอันตรายกัน แต่สำหรับอยู่ในหูเสียวโกนเสียวในไห้ในหน้าบ้านเฮาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยเนาะครับบ่ไปหยังดอก ปาดครับ เห็ดผึ้ง ไอ้บ่แล้วก็สิไปหาก่อนให้จะได้จักดอก เห็ดเผิงเห็ดเผิงอุ้ยแล้วใจอีเดียวครับใหญ่บ่ใหญ่นี่นี่ครับนี่อันตะเกียงพัดลมนี่ครับใหญ่กว่าตะเกียงพัดลมครับเอาตะเกียงพัดลมหนาสิบ ตะเกียงพัดลมนี่นา ประมาณ สิบสองนิ้วครับ ใหญ่กว่าตะเกียงพัดลมครับ เห็ดเผิงเห็ดเผิงใหญ่ ไปหาก่อนเด้อครับเห็ดเห็ดเผิงครับเห็ดตับคุ้ยนะครับเห็ดผึ้งภาษากลางว่าเห็ดผึ่ง บ้านเฮาเอ่ยว่าเห็ดตับคุ้ยนี่แหละครับ ครับมันใหญ่อีหลีครับใหญ่อีหลี ถ้าเกิดมากับผมอายุห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดปีครับในป่าในถ้ำเสียวผมก็หามาแห้งแล้วครับหาไม่แห้งหรอก หามาจนมาได้เจลาหาบอะไรครับแต่แต่สมัยก่อนไม่มีราคาเนาะแต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้ครับ บ่ใหญ่ปานนี้ครับเห็ดผึ้งครับเห็ดผึ้ง เอาบ่แล้วก็สิไปหาก่อนเด้อ ขออนุญาตครับสวัสดีครับผม